สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป วงจรสตาร์ทของ PCX หรือ อาจจะเป็น รุ่นอื่นๆด้วยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ อีกหลายๆรุ่นนะครับที่มันไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วเขาใช้ขดลวด ขดลวดฟินคอยเป็นตัวผลักแม่เหล็กถาวรนะครับ ด้วยการ ด้วยคำสั่งของ อี ซี เอ็ม นะครับ อขอบคุณก่อนอื่นขอบคุณ กูรูท่านหนึ่งที่ ส่งคลิปมาให้ดูนะครับ ผมก็ลอกจากคลิปเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลอนาคตก็จะขอไฟล์จากกูรูท่านนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกแล้วก็ขอโฆษณานะครับคลิปนี้ก็จะลงสินค้า เพื่อ กำลังใจของ ผมเองนะครับก็เป็นสินค้าจาก Shopee นะครับ อา อาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ในการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะซื้อก็ไม่ ซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ถ้าหากท่านซื้อก็จะเกิดเปอร์เซ็นต์กับ ผมนะครับบาทสองบาท ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับเงินมันไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ว่า อา อาจจะเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเคยได้รับน้ำใจจากแฟนคลับ หลายท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลง มันทำงานยังไงนะครับ อี ซี เอ็ม อันนี้คือกล่อง อี ซี เอ็ม อี ซี เอ็ม ก็คือ แผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบ สลับซับซ้อน นะครับ ให้มัน ทำงานยังไงก็เขาก็จะใส่ เปลี่ยน คำสั่งจากไฟฟ้านะครับก็ มันเป็นกล่องมาสมบูรณ์แบบแล้วเราอย่างเราเราท่านๆที่เปิดร้านซ่อมนี่ก็คงไม่ต้องไป รู้ลึกข้างในนะครับ วิศวกรเขาออกแบบมาเสียก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เหรอราคาก็ไม่แน่ใจนะครับหลักพันนะครับ เริ่มจาก นี้ผมวาดแมกนีโตนะครับ วงจรจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วใส่สีสายเข้าไป ดูเลอะเทอะผมก็เลยใส่ได้ครึ่งเดียวก็พอตรงนี้เดี๋ยว ไม่ต้องใส่แต่ว่ามีอักษร กำกับนะครับภาษาอังกฤษว่าตรงนี้มันสีอะไร สีอะไรไปไหนยังไงนะครับ เวลาเราตรวจ ซ่อม ตรวจเช็คก็จะได้ง่ายนะครับ <coughs> สำหรับแฟนคลับที่เปิดร้านนะครับ ตอนแรกผมก็ยังงงอยู่ครับว่าเอ๊ะทำไมมันสตาร์ทเงียบจัง ที่ไหนได้นะครับมันไม่มีมอเตอร์สตาร์ท เหตุผล ข้อเสียของมอเตอร์สตาร์ทก็คือมันมีแปลงถ่านนะครับ ใช้ไปใช้ไป ถ่านหมดเนี่ย ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับหรือว่ามัน เสื่อมสภาพเอง ไม่มีแรงผลักนะครับ เสียงดังนะครับถ้าเป็นมอเตอร์สตาร์ท อ่าแล้วก็ หลายอย่างเลยนะครับข้อเสียมัน มาเจอตัวนี้เข้าไปผมแรกๆผมก็นึกว่าเขาเอามอเตอร์ มอเตอร์สตาร์ทแช่น้ำมันเลยไม่เลยไม่มีเสียงเข้าใจอย่างนั้นนะครับตอนแรก ที่ไหนได้ครับโอ้โหต้องชื่นชมวิศวกรผู้ออกแบบนะครับ อันนี้เป็นล้อแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีขดลวด อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นสามเฟสเลยนะครับขึ้นมาเข้าไปในกล่องเลย ผลิตไฟเข้าไปในกล่องเลยนะครับสามเส้น อ่าก็จะเส้นใหญ่พอประมาณนะครับ สีสายเส้นแรกนี่เป็น แดงเหลืองนะครับ อ่าขดนี้เข้าไปในกล่องขดที่สอง แดงขาวนะครับก็เข้าไปในกล่องเลยไม่ผ่านเลยนะครับต่อเข้ากล่องเลย ขดที่สามนี่แดงน้ำเงินนะครับก็เข้าไปในกล่องเลย สีสายไฟก็มีสามเส้นนี้นะครับออกจาก ล้อแม่เหล็กออกจากเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ รถรุ่นใหม่ๆมันไม่มีแผ่นชาร์จมีอะไรก็คือ อี ซี เอ็ม ตัวนี้จัดการให้เสร็จสรรพนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ แผ่นชาร์จ หลายๆอย่างจะถูกบรรจุเข้าไปใน อี ซี เอ็ม นะครับ ทีนี้มาดูเซ็นเซอร์ตรวจจับเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ ลักษณะก็เป็น pulser coil นะครับ แต่มันมีหกสายหกเส้นเลยนะครับ มันก็ไม่ได้แวะไหนเหมือนกันมันเข้าที่กล่องเลยมีสายอะไรมั่งนะครับ เส้นแรกนี่ขาวแดง ขาวน้ำเงิน ขาวดำ น้ำตาลดำ น้ำเงินเหลือง น้ำเงินเขียวนะครับแต่เส้นนี้ นะครับ ออกจากพันเซอร์ออกจากไอเซ็นเซอร์ตรวจจับเพลาข้อเหวี่ยงนี่นะครับ มันก็จะติดอยู่ข้างๆล้อแม่ล้อแม่เหล็กตรงนี้นะครับ ติดตั้งแต่ว่าสายมาหกเส้น ครับมันจะมีรอยบัดกรีเส้นนี้มีสองสีนะครับ ออกจาก ตัวเซ็นเซอร์ออกมานี่เป็นสีเขียวแล้วก็ ตรงนี้เขาบัดกรีเข้าไปใช้งานอะไรไม่รู้นะครับ เรารู้ตอนนี้คือเราจะพูดแค่วงจรสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมีเอกสารเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็น น้ำเงินเขียว นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเส้นแล้วนะครับเข้ากล่อง ตรงๆ อีกตัวหนึ่งที่เข้ากล่องนะครับ สวิตช์ขาตั้งข้างนะครับ สวิตช์ตัวนี้คือหยุดการทำงานของเครื่องยนต์เลยนะครับ หยุดทั้งหมดเลยถ้าขาขาตั้งข้างไม่เอาขึ้น นะครับถ้าเอาขึ้นแล้วมันก็จะต่อหากัน แบบนี้นะครับ สีที่เข้ากล่องคือเขียวขาวนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือน้ำเงินเขียว นะครับ อ่าก็คือเป็นการ save การลดอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นในที่ขาตั้งข้างไปชนแล้วล้มนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่รถ ขาตั้งข้างขี่กันรอบเมืองก็จะร้อง เตือนกันนะครับขาตั้งไม่เอาขึ้นร้องเตือนกันนะครับ เอาขาตั้งขึ้นหน่อยไอ้นั่นมาขี่ไม่ได้ยินลมพัดหา ประมาณนี้ก็เลย วิศวกรฮอนด้าเล็งเห็น จุดนี้ ความปลอดภัยด้วยนะครับก็ ใส่สวิตช์ขาตั้งข้างเข้ามาหลายๆรุ่นนะครับของ Honda ทั้ง ที่เป็นสายพานแต่รถโซ่นี่ รถโซ่รุ่นไหน เวฟร้อยสิบ ไอ เอ ที นะครับ รถโซ่เวฟร้อยสิบ ไอ ธรรมดาก็ไม่ได้ใส่นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ ก็ไม่ใส่ ก็ใส่เป็นส่วนมากจะรถสายพานนะครับ เส้นต่อมากราวนะครับกราวมี มีเขียวดำเส้นนี้นะครับเขียวดำต่อลงโครงรถนะครับ อ่ามันจะมาถึงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ขั้วลบแบตเตอรี่ ต่อลงโครงรถ ต่อเข้าไปให้กล่อง อี ซี เอ็ม เส้นหนึ่ง เส้นนี้จะเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีขั้วบวกเส้นใหญ่เส้นหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปเลย สีแดงนะครับเข้ากล่องไปที่ไปรออยู่ที่รีเลย์ รีเลย์สตาร์ท ตัวนี้เป็น ทั้งรีเลย์สตาร์ทรีเลย์ไฟชาร์จนะครับ ทั้งชาร์จทั้งออกมานะครับ มารออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องผ่านคำสั่งก่อนนะครับที่ไม่ได้ลงระบายสีนี่จะเป็นคำสั่งนะครับ ตรงนี้ผ่านนะครับ องค์ประกอบครบนะครับ เส้นนี้ก็ใหญ่ถ้าหนูกัดก็ขาดยาก เขาออกแบบมา ตรงนี้ก็คงจะพันอย่างดีนะครับหกสายก็คงจะโผล่ให้เราเห็นอาจจะโผล่ให้เห็นเขียว ผมก็ยังไม่เคยซ่อม PCX นะครับ มีหลายวงจรน่าสนใจ PCX คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อย่างนี้นะครับ สวิตช์ขาตั้งข้างก็แข็งแรงทนทานเห็นติดตั้งมาหลายรุ่นแล้วไม่เคยพังนะครับ แต่เคยเห็นต่อตรง ต่อตรงเพราะรำคาญหรือยังเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับต่อตรงก็เอาเขียวขาวมาต่อกับน้ำเงินเขียวนะครับ ก็เคยเห็นเอาขาตั้งข้างแล้วไม่ดับขาตั้งข้างลงแล้วไม่ดับเคยเห็น อ่าแล้วพวกนี้ก็กราวเฉยๆนะครับ อ่าต่อไปไฟบวกนะครับ อ่าขั้วไฟบวกแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์กี่แอมป์ก็ว่ากันไปนะครับอ่าตัวนี้ อ่าเอกสาร อ่าอาจผมอาจลืมดูว่ามันกี่แอมป์ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าอาจจะน่าจะสี่แอมป์ก็พอ สี่ห้า แอมป์นะครับ อ่านอกจากท่านไปดัดแปลงใส่ลูกโตลูกอะไรนะครับก็ อาจจะมีผลเสียกับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันไปไหนยังไงนะครับ อันนี้เส้นเล็กนะครับสายสีแดงนี่ที่เป็นปากกาเขียนนี่นะครับ มาผ่านผ่านฟิวหลัก ฟิวหลักสองตัวนะครับ ตัวแรกในสิบแอมป์ ตัวที่สอง ยี่สิบแอมป์แยกย้ายกันไปทำงานเดี๋ยวเอาเส้นนี้ก่อน เอาสิบแอมป์ก่อนนะครับ สิบแอมป์ก็จะ มาที่ ผ่านผ่านฟิวสิบแอมป์เสร็จเปลี่ยนสีเป็นแดงขาว นะครับ มาที่สวิตช์กุญแจนะครับนี่สวิตช์กุญแจนะครับ ออกจากสวิตช์สวิตช์กุญแจเป็นดำขาว แดงขาวออกดำขาวนะครับ อ่าเอานะครับ <coughs> แล้วยังมีทางแยกอีกนะครับอ้าวเส้นแรกมานี่ เปิดกุญแจปุ๊บ ดำขาวมานี่ มาที่รีเลย์ รีเลย์หลักนะครับ รีเลย์หลักรีเลย์ตัวนี้จะควบคุมให้ปล่อยไฟสัญญาณเอาไฟไปใช้ในไฟสัญญาณนะครับ ลงกราวเขียว ถ้าไฟถ้าเปิดกุญแจปุ๊บเกิดสนามแม่เหล็กเลยนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กโดยหลักการทำงานของรีเลย์นะครับ เดี๋ยวดูเส้นนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบแอมป์ผ่านฟิวส์เปลี่ยนสีเป็น แดงขาวมีแดงขาว แดงขาวเหมือนกันนะครับตรงนี้ แต่แดงขาวตรงนี้ไปเข้าสวิตช์ แดงขาวเส้นนี้มารอที่รีเลย์เพื่อจะข้ามไป แดงดำนะครับ เพราะนั้นแล้วเมื่อเปิด กุญแจปั๊บ เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ไฟที่ต่อมารออยู่ตรงนี้นะครับ ดูด contact ตรงนี้ลงมานะครับ แยกนี้ไว้ก่อนนะครับแยกนี้ไว้ก่อน ดูดแค่ contact ตรงนี้ลงมา ไฟข้ามไปแดงดำ มาผ่านฟิวส์รองสิบแอมป์นะครับ แล้วออกเป็น ดำน้ำตาลนะครับดำน้ำตาล ก็จะไปเลี้ยงไฟสัญญาณต่างๆนะครับ แตรไฟเบรก ไฟเลี้ยวพวกนี้ใช้เมนดำน้ำตาลนะครับ สำหรับ PCX แล้วก็จะมาผ่านสวิตช์ ที่ มือเบรกหลังนะครับ สวิตช์ inhibitor เขาเรียกสวิตช์ inhibitor หรืออะไรเนี่ยนะครับแต่มันก็เป็นสวิตช์อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรากำเบรกนะครับมันก็จะต่อถึงกัน อ่า ก็มารออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่างงไหมครับงงไหมครับ อ่า อาแยกนี้เมื่อกี้ค้างไว้นะครับ อันนี้ไปลงกาวไฟข้ามไปแล้วนะครับเปิดกุญแจ กุญแจเสร็จก็เปิดไฟเลี้ยวเปิดกำเบรกบีบแตรได้เลยนะครับ อ่าแต่ก็ต้องผ่านรีเลย์ รีเลย์หลักก่อนนะครับ แยกนี้ แยกนี้ ดำขาวเหมือนกันนะครับยังเป็นดำขาวอยู่ก็ต่อเข้าไปเลี้ยงกล่อง อี ซี เอ็ม เป็นไฟเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็ไปผ่านรีเลย์สตาร์ทนะครับ เข้าไปในรีเลย์สตาร์ทแล้วออกเป็นสายสีเหลืองเข้าไปในกล่องให้กล่องอนุญาตให้ลง ground หรือไม่นะครับ ถ้าอนุญาตก็จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ จำได้ไหมครับเส้นแดงใหญ่เนี่ย มันมารออยู่นี่แล้วไม่ผ่านสวิตช์ไม่ผ่านอะไรนะครับเหมือน วงจรสตาร์ทเดิมๆทั่วไปก็เส้นใหญ่นะครับเพราะว่า ต้องการให้ไฟวิ่งสะดวกนะครับ เพื่อจะไปใช้ในการ ผลัก ขดลวดนะครับ มารออยู่ตรงนี้ ทีนี้ องค์ประกอบตัวนี้สายสีเหลืองจะจะลง ground ได้ไม่ได้มันอยู่ที่ตัวนี้จะมาควบคุมนะครับ นี่นะครับ ดำน้ำตาลมาผ่านมือสวิตช์เบรกหลัง เอสวิตช์เบรกหน้าใช้ไม่ได้เหรอ คงจะใช้ได้เฉพาะเบรกหลังนะครับตามวงจรนะครับ ออกจากสวิตช์สต็อปเบรกหลัง นะครับ เป็นสายสีชมพูนะครับ สายสีชมพูไปเข้าสวิตช์กดสตาร์ทนะครับ ที่สวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ อออกเป็น เหลืองเขียว แล้วก็เข้าไปในกล่องเนี่ยนะครับ ไฟมาแล้วนะครับไฟมาแล้วกำเบรกกดสตาร์ทไฟเข้าไปกล่องรับรู้ปล่อยให้ตัวนี้ลง ground สายสีเหลืองนะครับวงจรน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact นะครับ ให้ไฟสาย main ใหญ่เนี่ย มาจากแบตเตอรี่เนี่ยสีแดงเนี่ยข้ามมาเหลืองเอ่อแดงเหลืองนะครับ เข้าไปในกล่อง กล่องก็จะบริหารจัดการเสร็จสรรพเราก็ไม่รู้เขาเคลือบเขาวงจรเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจะรู้เนี่ยมันใช้เวลามันต้องระดับวิศวกรหรือปวสไฟฟ้าขึ้นไปนะครับผมว่านะครับ เป็นหน้าที่ของเขาเราก็เอาแค่ภายนอกนะครับ มันก็จะทำการ ส่งไฟย้อนกลับมาที่ขดลวดนะครับ ไอ้ล้อแม่เหล็กนี่มันมีแม่เหล็กถาวรติดอยู่แล้วนะครับ เมื่อป้อนไฟย้อนกลับมาขดลวดเกิดเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ขั้วเดียวกัน มันจะผลักกัน เก่งนะครับวิศวกรเก่งมากเลย สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาแล้วให้มันผลักกัน ทำให้ล้อแม่เหล็กที่ติดอยู่กับแกนข้อเหวี่ยงเนี่ยเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยหมุน ลูกสูบหมุนเครื่องยนต์ติดหมุนให้ถูกทิศทางด้วยนะครับเครื่องยนต์ติด พอเครื่องยนต์ติด เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนนะครับ รีเลย์สตาร์ทตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะจากการเอาไฟ มาผลักเสร็จแล้วสตาร์ทเสร็จกล่องก็จะสั่งนะครับให้ไฟที่ขึ้นมาเนี่ยเครื่องยนต์ติดแล้วไฟขึ้นมาแทนนะครับไม่ปล่อยไฟเข้ามาแล้ว เปลี่ยนเป็นไฟชาร์จกับลงแบตเตอรี่เหมือนเดิม ทำหน้าที่สองอย่างนะครับรีเลย์รีเลย์สตาร์ทเป็นทั้ง เป็นรีเลย์ไฟชาร์จด้วยนะครับ ขดลวดนี่ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดรอบมันเปลี่ยนนะครับ อี ซี ยู เปลี่ยน สั่งการเอาไฟขึ้นมามันเกิดไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ก็เอามาแปลงมีแผ่นชาร์จมีอะไรอยู่ข้างใน มี ไอ ซี มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ปล่อยไฟ ไปที่รีเลย์ตัวนี้แล้วก็นำไปชาร์จลงแบต เก็บไว้เอาไปใช้อย่างอื่นหรือเอาไว้ใช้ในการสตาร์ทครั้งต่อไปนะครับ พูดไปพูดมางงไหมครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูเหมือนจะยากนะครับ ก็ท่านก็จำแค่ สายนี้มันไปไหนวะ แดงขาวแดงขาวมันมีสองสีเหมือนกันเลย มันไปสวิตช์กุญแจ แล้วก็มารีเลย์หลัก รีเลย์หลักรีเลย์สตาร์ทคนละตัวนะครับ รีเลย์หลักมันเป็นยังไงมันก็ตัวใหญ่ๆนะครับ มันน่าจะมีรีเลย์ตัวเดียวรีเลย์หลักนะครับ รีเลย์สตาร์ทเขาก็คงจะเอามาไว้ใกล้ๆกับแบตเตอรี่นะครับโดยปกตินะครับ ดูเหมือนจะยากไม่มีอะไรนะครับ แล้วถ้าเราไปดัดแปลงรถนะครับ ใส่ลูกโต เกิดปัญหาผลเสียกับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับเพราะไฟมัน กินกระแสเยอะมันหนักนะครับกว่ามันจะ ผลักล้อแม่เหล็กได้เนี่ยนะครับ หน้า contact นี่มันจะพังซะก่อนนะครับ มันมีเป็นหน้า contact นะครับมันดูดจริงอะดังแก๊กเลยนะครับเนี่ยดังแก๊ก แต่ว่ามัน arc นะครับ ถึงแม้จะเป็นสุญญากาศนะครับมันก็ arc แล้วก็ ไม่ ไม่เป็นสะพานไฟต่อมันมันข้ามไปไม่ได้นะครับ หนูกัดสายนะครับ ถ้าเราจำสีสายไฟได้เราก็เอาไขควง เปิดกุญแจแล้วทำไมมันสตาร์ทไม่ได้เราเราก็ไล่เช็คนะครับ ออกจากกุญแจสีดำขาวมีไฟไหม ถ้ามี มันต่อลงกราว สายเขียวตรงนี้ขาดไหม นะครับ ไม่ขาดเกิดได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับรีเลย์หลักนะครับ ดังแก๊กก็จริงเอามาเช็คตรงนี้ เอาไขควงเดี๋ยวผมจะลง ให้ไปซื้อใน Lazada ไขควงเช็คไฟ ดี ซี นะครับ ใน Shopee นะครับไม่ไม่ใช่ Lazada Shopee นะครับ เช็คตรงนี้ไม่มีไฟ แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังแก๊ก ตัวนี้ต่างหากนะครับมันอาจจะไม่ไม่ได้ไม่อยู่ใกล้กันนะครับ เอามือจับดูหรือฟังเสียงนะครับสัมผัสด้วยหู สัมผัสด้วยมือนะครับมันดังแก๊กแต่ว่ามาเช็คไฟอ้าว ไฟข้ามมาไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าหน้าคอนแทคนี้มีปัญหา ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรีเลย์หลัก ถ้าฟิวส์ฟิวส์ก็ต้องดูด้วยนะครับฟิวส์ไม่ขาด อ้าวไฟมา สมมติว่ารีเลย์ไม่เป็นไรไฟมา แดงดำ มาเช็ค ดำน้ำตาล มีไฟไหมอ้าว ไม่มีก็มาดูฟิวส์ฟิวส์ไม่ขาดฟิวส์ขาดไม่ขาด บางทีมันมันเป็นตะกันนะครับ มันเป็นลักษณะฟิวส์เสียบใช่ไหมเราก็ดึงขึ้นมาแล้วไปเสียบใหม่หน่อยมันก็อาจจะ หน้าสัมผัสบางทีมันยังไงครับ เสียบใหม่มันกลับกลับได้อะไรอย่างนี้นะครับ ฟิวส์พวกนี้ก็จะมีสำรองไปให้นะครับ พอใส่สำรองเสร็จวันไหนไปผ่านร้านซ่อมไปร้านอะไรก็ซื้อมาเสียบคืนนะครับ เสียบไว้สำรองไว้คืนนะครับเผื่อฉุกเฉินมานะครับ อ่าก็เป็นเมนไป ตัวนี้ ฟิวส์หลักไอ รีเลย์หลักรีเลย์สตาร์ทรีเลย์ไฟชาร์จเนี่ยนะครับ มันก็จะยากที่จะเสียนะครับถ้าหากว่าไม่ไปทำอะไร ไปดัดแปลงอะไรมันนะครับ เขาก็คัดมาแล้วเขาก็ ออกแบบมาแล้วอย่างดีนะครับ แต่มันก็เสียได้นะครับ ข้อสำคัญก็คือจำสีสายให้ได้นะครับ สีสายไฟต่างๆพวกนี้นะครับว่า อ้าวสีนี้มันไปไหนนะครับดำขาว แดงขาวดูสิครับ ไอ้ไปเข้ากล่องนี่ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อ่าก็อาจจะ ดูไว้ให้รู้ว่าช่องนี้มีวงจร สตาร์ท พี ซี เอ็กซ์ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือรุ่นอื่นๆที่ใกล้เคียงกันนะครับ ที่ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ วันนี้ดูไว้วันหลังมาเปิดดูว่า เจอปัญหานะครับมาเปิดดูทีหลังก็ได้นะครับเทคนิคหรือ บันทึกลงไปในเครื่องนะครับ ไป ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ได้ก็ ไล่ตามนี้นะ ลูกค้านัดลูกค้าพรุ่งนี้มาเอานะครับเพราะว่ามันสายมันไล่ลำบากยังไง อาจจะมีการตัดต่อสายหนูกัดสายจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ พรุ่งนี้ได้ไหมเราก็ค่อยมาเปิดคลิปดู ทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปเปิดต่อหน้าลูกค้านะครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ